สัปดาห์หน้ากับกิจกรรมดีของซีซั่นแฟชั่นมอลขอบคุณและสวัสดีครับ
5 4 3
เป็นไงครับปั๊มกับกิจกรรมวันนี้เมื่อสักครู่นี้
สนุกดีครับผมแล้วก็ ไม่รู้นะผมว่าผู้หญิงเขาอาจจะแบบว่าเลือกของเก่งกว่าผู้ชายนิดนึงก็เลยแบบว่ามีความชำนาญแต่ว่าถ้าเป็นผมคงไม่น่ารอดครับ
นะวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายด้วยได้วิ่งกับผู้โชคดีด้วย
ใช่ สนุกครับสนุก
ก็ว่าเรียกได้ว่าวันนี้กิจกรรมสนุกนะ
ใช่ครับแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าคอยอยู่รอบข้างเขาก็แบบว่าช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็ให้ความรู้สึกได้ดี
อ่ะฝากซีคอนศรีนครินทร์ไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากถึงผลงานน้องปั๊มหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผมก็สำหรับซีคอนศรีนครินทร์นะครับผมก็มีเขาเรียกว่าในส่วนของแฟชั่นก็มีเสื้อผ้าดีๆให้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเสื้อผ้าผู้หญิงหรือว่าของผู้ชายก็ตามนะหรือว่าจะเป็นแว่นตาอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างครับผมลองมาแวะดูได้นะฮะรับรองว่าราคาไม่แพงแน่นอนส่วนผลงานตอนนี้ก็นะครับก็กำลังจะถ่ายละครเรื่องเจ้าจอมครับผมยังไงก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว เออ โอเค
เรียบร้อยปั๊มขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผมครับ ไปกินแข่ง